อายเขาลูก ต่อด้วยองุ่นนั่นแหละ เพิ่มมา2ทีต่อหรือเปล่า สวยคูณ6แล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
สวัสดีจ้าวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะมาอยู่ในเกมเดิมเลยเมื่อวานเล่นเกมนี้ไปนะ Fruity Candy มาชำระแค้นกับนางนิดหนึ่งเมื่อวานฉันซื้อ scatter ไปแล้วมันไม่จ่ายฉันเลย มัวรออะไรล่ะมาถึงก็ซื้อเลย ลองไปแล้วนะเมื่อกี้ ก็ซื้อไปเลยสิจ้าก็ย้ำกันไว้ด้วยนะคะคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้ทำตามนะ จ๊ะไม้แรกองุ่นก่อน2ยังไง หนูจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะลูกสวยอายเขาลูก ต่อด้วยองุ่นนั่นแหละ เพิ่มมา2ทีต่อหรือเปล่า สวยคูณ6แล้ว บอกแล้วว่าวันนี้มันต้องเป็นของฉัน เพิ่มหมุนไปอีกมา ต่อให้ไปก่อน เออสวยต่อหรือเปล่าโอ้โหได้เพิ่มมาอีก2ที องุ่นตกแล้วองุ่นตกแล้วยังไงต่อ ทำไมอ่ะ มันขนาดนั้นเลยเหรอนี่เกมใหม่นะ สวยมันเหมือนมันแบบ ยังไง โอ้ยเพิ่มไปอีก2ทีเอา เข้าไป เออ ฟ้าลูก ฟ้าไม่มา เดี๋ยวดูนะ เห็นไหม โอ้ พอเลิกเลิกเลิก เออ คูณ6แล้วช็อตนี้ยังไงเขียวตู้ ทำร้ายจิตใจกันมาก แกจะให้ฉันเงียบหน่อย ฉันเงียบเกินไปแล้วนะขอฉันหน่อยไม่ได้เหรอ ม่วงแถว3นั่นแหละสวยช็อตนี้นั่นแหละคูณ12แล้วยังไงต่อหรือเปล่าขออีกนิดนึงได้ไหม สวยคูณ18แล้วยังไง เสียงอะไรอ่ะ <laughs> วันนี้ก็พอกันแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า ก่อนที่จะ หมดไปละบาย